ก็ขอเจริญพรนะคุณยาคุณโยบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะวันนี้จะพูดถึงนะอายุน้อยร้อยความรู้นะคุณญาคุณโยมทั้งหลายอายุน้อยร้อยรู้ก็คือว่ามีอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีนะก็ไม่มากไม่มายนักนะแต่ความรู้มากมายเหลือเกินนะบอกว่าเรียนจบก็สูงนะเรียนจบสูงแล้วก็เคยผ่านการผ่านงานมามากมายนะอ่าแล้วก็แต่ละงานที่ผ่านมานั้นก็ใช้เวลานานอยู่หลายปีนะมีประสบการณ์อะไรแบบนี้นะอันนี้ก็คือว่าไปฟังมาคุยแล้วทีนี้เราก็มานับดูว่าอายุนั้นนะก็ไม่ถึงนะไม่รู้ว่าเลิกนมตอนไหนแล้วก็โตตอนไหนนะแล้วจบการศึกษาตอนไหนก็ไม่รู้เลยนะเพราะว่านับดูแล้วการผ่านงานมานั้นมันเกินเวลานะความเป็นจริงเพราะฉะนั้นพูดอะไรแล้วก็อย่าไปพูดทำเกินความเป็นจริงนะลูกๆและหลานทั้งหลายนะอันนี้เขาเรียกว่ามันทำลายตัวเองนะทำลายอนาคตตัวเองขาดความเชื่อมั่นขาดขาดการเชื่อถือนะของบุคคลนะเพราะว่าสิ่งที่ว่าพูดมานั้นนะหามูลความเป็นจริงอะไรไม่ได้กับเวลาที่ผ่านมานั้นก็คือหมายถึงว่ามันเป็นเวลาที่ว่าต้องใช้เวลานานแสนนานนะไม่ใช่แป๊บเดียวนะเคยอยู่เรือนจำก็อยู่นะเคยต้องโทษอะไรแบบนี้นะเคยผ่านมาแล้วแบบนี้ก็เคยผ่านมาเหมือนกันนะอ่ายังไงกันแน่นะอ่าผ่านมาก็ไม่ใช่เวลาน้อยๆนะอ่าลูกๆและหลานทั้งหลาย อันนี้ก็คือว่าพอมานับดูแล้วเวลามันไปไม่ถึงนะเวลานั้นมันเกินนะเพราะว่าคนเราเกิดมานั้นก็ต้องโตนะอ่าอันนี้ต่อให้เกิดมาแล้วโตเลยนะเป็นเทวดาก็ก็ก็ได้นะอ่าเกิดมาแล้วโตเลยมีวุฒิการศึกษาแล้วก็ทำงานเลยมันก็ยังนับได้ไม่ถึงนะเท่าที่ว่าอ่าได้กล่าวมาพูดมาอันนี้เขาเรียกว่าเกินความเป็นจริงนะพูดอะไรก็เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเกินความเป็นจริงนะขาดความเชื่อถือขาดความเชื่อมั่นนะไม่มีคนเชื่อถือไม่มีคนคบค้าสมาคมนะเพราะฉะนั้นพูดอะไรต้องพูดเป็นไปตามความเป็นจริงนะเพราะว่าในช่วงเวลาที่เราเป็นเด็กนั้นเราเป็นเด็กกี่ปีนะเราไม่ใช่เกิดมาแล้วโตเลยเหมือนเทวดาที่ไหนนะเราต้องเรียนศึกษานะก่อนจะศึกษาเสร็จนั้นอายุไปเท่าไหร่แล้วนะอันนี้แค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายลองคิดดูสิว่าไม่เห็นเห็นว่าคนเฒ่าคนแก่นะไม่มีความรู้จะมาหลอกยังไงก็ได้จะไปโกหกใครแบบไหนก็ได้คิดว่าเขาจะเชื่อหรือนะคนที่ว่ามีปัญญาเขาก็มีนะอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะฟังมาเฉยๆนะฟังมาแล้วดูดูแล้วก็ อดสังเวชกับบุคคลไม่ได้นะเพราะว่าหาความเป็นจริงสักนิดหนึ่งก็ไม่มีไม่ใช่เลยนะอันนี้ก็คือว่าอยากพูดอะไรก็พูดไปไปรู้จากคนอื่นบอกเล่ามาก็นำมาพูดมากล่าวไปว่าเป็นตัวเองบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะมันก็มากมายหลายอย่างเพราะฉะนั้นวัดกับอายุแล้วไม่ได้ คนเราเกิดมาต้องป้อนข้าวป้อนน้ำกว่าจะโตแล้วก็กว่าจะไปอยู่อยู่ประถม อนุบาลศึกษาประถมศึกษามัธยมศึกษาปริญญาศึกษาใช้เวลาเท่าไหร่นะแล้วก็สรุปแล้วนับอายุนั้นจะเรียนเก่งมากเลยหรือไงไม่มี drop ไม่มีอะไรเลยหรือหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะอายุแค่ยี่สิบปีนี่ผ่านอะไรมามากมายช่วงเวลาที่ว่าเป็นผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่นั้นก็แค่ไม่กี่ปีสองสามปีเท่านั้นเองนะเพราะว่าคนที่ว่า เกิดมาแล้ว สิบหกนะสิบหกปีสิบเจ็ดปีสิบแปดปีนี่ก็ถึงยังถือว่าเป็นเด็กนะที่มองด้วยสายตานะและประสบการณ์อะไรจะมากมายขนาดนั้นไปทำงานตอนอายุยี่สิบปีก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คงจะเป็นตอนนั้นแหละนะหนึ่งปีแล้วนะยี่สิบเอ็ดปีก็สองปีแค่นั้นเองนะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายนี่อย่าพูดอะไรเกินความเป็นจริงนะลูกๆหลานๆทั้งหลายนะให้พูดอะไรไปก็แล้วแต่มันเป็นมนต์เสน่ห์ของตัวเองพูดให้คนศรัทธานะพูดความเป็นจริงนะความจริงนั้นพูดไปได้ไม่มีใครว่าอะไรนะแต่สิ่งที่ว่าโกหกนั้นน่ะมันทำร้ายตัวเราเองนะไม่ได้ทำร้ายคนอื่นคนอื่นนะแค่ความรู้สึกเขาไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะแต่ตัวเรานั้นอ่า จะต้อง ไม่มีใครที่ว่าจะกล้าอ่า มาปรึกษางานหรือว่าหาอะไรให้นะเพราะว่าเราเป็นคนโกหกนะลูกๆหลานๆทั้งหลายอาตมาภาพก็ขอเป็นกำลังใจนะให้กับทุกชนชั้นวรรณะสัมมาอาชีพนะอ่าแล้วก็ลูกๆหลานๆทั้งหลายนะทำอะไรไม่ต้องตั้งใจนะแล้วก็พูดอะไรให้จริงนะอ่าหลวงพ่อก็ขอเป็นกำลังใจให้นะทุกท่านนะอ่าอาตมาภาพก็ขอเจริญพร